น้องนะคะ เพราะว่าคิดฮอด คิดฮอดค่ะ อยากเฮ็ดงานซั่นเด้อเดี๋ยวนี้แม่ใหญ่ อยู่ซื่อๆ
คันเมื่อยบ่ย้าน
บ่เป็น
ย้านแต่บ่มีงานทำ
เออ อันนี้แม่นความอีหลีเด้อค่ะ แม่นความพี่น้ำอ้อยเพิ่นว่าเด้อค่ะ
เออ บ่ย้านเมื่อยเด้ บ่ย้านเมื่อย อาจารย์นักดนตรี โอ้ย มีแต่คนย่องเพิ่น
จ้า
เพิ่นว่ามื้อซ้อมนั่นพากันเฮ็ดอีหยัง คืออันพากันแกล้งกันแท้ว่าซั่น
เพิ่นสับขาหลอกซื่อๆ
โอ้ ใครอยู่บ่ล่ม <laughs> อย่าสับหลอกดูหลายเด้อ เอาใช้อาจารย์นักดนตรี
ปานเปิดแผ่นเด้อค่ะมื้อนี้
เออ แม่เว้ากับเพิ่นตลอด ลูกจ๋า อย่าเล่นแน่นหลาย มันสิดอนหลบ
<laughs> อย่าเล่นแน่นหลาย เขาสิว่าเปิดแผ่น
แม่น ค่ะ เพิ่นสิว่าเปิดแผ่นเนาะ ก็ต้องมีเพี้ยนแน่ค่ะ ขอบคุณสู่กำลังใจอยู่ในไลฟ์สดตอนนี้ ซึ่งกับการประชาสัมพันธ์ของทีมงานเสียง